ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมีลงเตะในคืนวันเสาร์ที่ 4 กรกฎาคม 63 ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นนัดที่ 33 ของฤดูกาล 2019 ถึง 2020 กันนะครับ เราจะไปดูผลการแข่งขันของทุกคู่ รวมถึงอันดับตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวล่าสุดกัน ไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทัศบอล ทีวี คืนวันเสาร์ที่ 4 ที่ผ่านมาฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมีลงเตะด้วยกันทั้งหมด 5 คู่ เราไปไล่เรียงผลการแข่งขันกันตั้งแต่คู่แรกกันเลยครับนอริชซิตี้เปิดบ้านแพ้กับไบรตัน 0-1 คู่ถัดมาเลสเตอร์ซิตี้ก็คืนฟอร์มเก่งนะครับ เปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้ 3-0 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ถล่มเอาชนะบอร์นมัธไปได้ถึง 5-2 คู่นี้ยิงกันเยอะเลยนะครับวูฟแฮมตันเปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอล 0-2 และคู่สุดท้ายเชลซีเปิดบ้านเอาชนะวัตฟอร์ดไปได้ 3-0 ถือว่าทีมใหญ่คืนฟอร์มเก่งด้วยกันทั้งนั้นเลยนะครับ จากผลการแข่งขันทั้งหมด เราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกกันต่อเลยครับ อันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุด อันดับที่ 1 ยังคงเป็นลิเวอร์พูลแข่ง 32 นัด มี 86 คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่ 2 แมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง 32 นัด มี 66 คะแนน ส่วนเลสเตอร์ก็ยังอยู่ที่ 3 ของตารางคะแนนตามเดิม แข่ง 33 นัด มีเพิ่มเป็น 58 คะแนน อันดับที่ 4 เชลซี แข่ง 33 นัด มีเพิ่มเป็น 57 คะแนน อันดับที่ 5 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แข่ง 33 นัด มี 55 คะแนน อันดับที่ 6 วูฟแฮมตัน แข่ง 33 นัด มี 52 คะแนน ส่วนอาร์เซนอลก็ขึ้นมาอยู่ที่ 7 ของตารางคะแนนแล้วนะครับ แข่ง 33 นัด มี 49 คะแนน อันดับที่ 8 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด แข่ง 32 นัด มี 47 คะแนน อันดับที่ 9 สเปอร์ อันดับที่ 10 เบิร์นลีย์ ต่างก็แข่ง 32 นัด และมี 45 คะแนนเท่ากัน มาดูกันต่อที่ข้างล่างของตารางคะแนนกันนะครับ อันดับที่ 11 เอเวอร์ตัน แข่ง 32 นัด มี 44 คะแนน อันดับที่ 12 นิวคาสเซิล แข่ง 32 นัด มี 42 คะแนน เท่ากับอันดับที่ 13 อย่างคริสตัลพาเลซแต่ลูกผลต่างประตู นิวคาสเซิลยังดีกว่านะครับ อันดับที่ 14 เซาท์แฮมป์ตัน แข่ง 32 นัด มี 40 คะแนน อันดับที่ 15 ไบรตัน แข่ง 33 นัด มี 36 คะแนน อันดับที่ 16 เวสต์แฮมยูไนเต็ด แข่ง 32 นัด มี 30 คะแนน อันดับที่ 17 วัตฟอร์ด แข่ง 33 นัด มี 28 คะแนน มาดูพื้นที่โซนตกชั้นกันบ้างนะครับ อันดับที่ 18 แอสตันวิลล่า แข่ง 32 นัด มี 27 คะแนน เท่ากับอันดับที่ 19 อย่างบอร์นมัธแต่บอร์นมัธแข่งไปแล้ว 33 นัด อันดับที่ 20 อันดับสุดท้าย นอริชซิตี้ แข่ง 32 นัด มีอยู่ 21 คะแนน ปิดท้ายที่อันดับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกล่าสุดอันดับที่ 1 ยังคงเป็นเจมี่วาร์ดี้จากเลสเตอร์ซิตี้ที่ยิงเพิ่มไป 21 ประตู อันดับที่ 2 ปีแอร์เอเมริก โอบาบายองจากอาร์เซนอล 19 ประตู อันดับที่ 3 แดนนี่อิงจากเซาท์แฮมป์ตันยิงไป 18 ประตู อันดับที่ 4 โมซาลาจากลิเวอร์พูล 17 ประตู อันดับที่ 5 กุนอาเกโรแมนซิตี้ 16 ประตู อันดับสุดท้ายอันดับที่ 6 ราอูล คิมิเนสจากวูฟแฮมป์ตัน 15 ประตู และทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ลงเตะในคืนวันเสาร์ที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ส่วนในนัดถัดไปก็จะยังมีลงเตะกันอย่างต่อเนื่องในคืนวันอาทิตย์ที่ 5 กรกฎาคมนี้ เราจะติดตามผลการแข่งขันของทุกคู่ และนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเราเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ